นะครับ ผมวัชรพล อิ่นแก้ว วันนี้มาต่อวงจร แบบก้านกระสูบสูบ
ของใคร
เลื่อนกลับโดยอัตโนมัติครับ ต่อเหมือนเดิมนะครับ ออกวาล์วบริการครับ
อืม
ออกนี่ครับ เข้าแทรกครับ เสียหายนะ
เรียนไปแล้ว
ออกเข้าบริการครับ เข้า ออกทีครับ วงจรนี้ครับ
ทำไรอะฮะ
โหลดเรียบร้อยละเป็นยูทูบเบอร์ ไม่น่านี่ ครับผม ผมว่าไม่นายอันที่สามแล้ว
สีแล้วอธิบายแล้ว
ก็อันที่สามหรอ
หายแล้ว
ได้แล้ว
แน่อันที่สามไม่ได้ ไม่ยังไม่ได้ทายเลยอันที่สาม
กดห่างไปก่อนอ่ะ
นะครับ